ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาได้กล่าวถึง วัยห้าวัยซึ่ง มีในทุกคนแต่วงเล็บว่าไม่ คือบางคนอาจจะไม่มีเพราะว่ามันยังไม่ถึงวัยนั้น อย่างแรกวัยละอ่อน ก็คือนับตั้งแต่เกิดมา จนถึง ยี่สิบสองเป็นวัยเรียนก็แล้วกัน จะรุ่งหรือจะร่วงก็อยู่ที่วัยละอ่อนนี่แหละ จึงต้องใช้หลักของการเรียนหนังสือสุจิปุลิ กับอิทธิบาทสี่ประการเข้าไปขับดัน จนกระทั่งเป็นนิสัยถาวร ถ้าเสียตรงนี้นะฮะเอาดีไม่ได้ สติปัญญาเนี่ย มันอาจจะไม่เสมอกันโดยอาหารอารมณ์อากาศอาวาสอาภรณ์ความเอื้ออาทรอุปกรณ์ แต่คุณธรรมที่ฝังไว้มันขับดันได้ เขาเรียกเป็นมโนธรรมประจำตัว แล้วมันจะกล่าวกระตุ้นเตือนใจเราเสมอ และถึงเวลานั้นคนที่ฝังมโนธรรม ไว้ในใจมันไม่มีการหลุดลอย สี่สี่นี้จะเป็นตัวประสานกัน สุตะก็จะถูกขับดันด้วยอิทธิบาทสี่ประการ จินตะก็จะถูกขับดันอิทธิบาทสี่ประการ ปุจฉาก็จะถูกขับดันด้วยอิทธิบาทสี่ประการ ริขิตะหรือลิขิตเขียนการจดจารึกบันทึกทำผลงานทำรายงาน มันก็ถูกขับดันด้วยอิทธิบาทสี่ประการ เมื่อเครื่องยนต์สี่สูบเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้หมด แต่ถ้าคนขาดตรงนี้แสดงวัยละอ่อนมันไม่ มันเสียไปแล้วอะท่าน ต้นไม้เนี่ยมันจะโตได้นะฮะมันจะไปสู่วัยละโมบ พอจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยถ้ามันเสียซะแล้วเนี่ยมันจะเสียหมด ดังนั้น ให้มาสำรวจตัวดูโอ้โห บางคนน่าเสียดายเวลาที่ผ่านมารู้อย่างนี้ ความจริงถ้าไม่ดื้อมันก็รู้มาเรามาแล้ว แต่ คนที่ประสบความสำเร็จจากพื้นฐานระบบการไต่ เราจะภูมิใจอืม เพราะเราทำอย่างนี้ เราจึงพ้นจากอย่างนั้น มาสู่วัยที่สองคือวัยละโมบแต่บางคนก็ตายซะก่อน อันนี้ไม่ถึงวัยละโมบ แต่วัยละโมบก็พูดไปแล้วและตอนต่อไปจะพูดถึงวัยละเมียด ว่าวัยละเมียดคือวัยอะไร